สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ A Day Superbike หนึ่งหกแปด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาชมรถเข้าใหม่นะครับ มันคือ Triumph Bonneville ที หนึ่งร้อย Black นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด รถมือเดียวออกศูนย์ Triumph เชียงใหม่นะครับ ประวัติใสๆ รถเดิมๆ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ยางใหม่ น้ำมันเครื่องไส้กรองใหม่ เบรกผ้าใบเบรกใหม่นะครับ กันตกหลังเบิกให้ใหม่นะครับ เบาะเดิมชุดสีเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ ปลอกแฮนด์ของใหม่นะครับแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมมีที่จับโทรศัพท์ให้นะครับ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับอ่ะ หมื่นสองพัน อ่ะ สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ วางกล้องก่อน เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ แคทเดิมมีอยู่นะครับ โป่งล่าง Triumph หม้อน้ำเดิมๆนะครับ ยางหน้าเป็น Pirelli เอ็ม ที หกสิบ ไฟหน้าเครื่องยนต์เดิมๆ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ารถสวยใสมากๆนะครับอือฮึ ทางร้านมีการ service เช็คระบบไฟให้หมดแล้ว สภาพพร้อมใช้งาน มีบริการเงินสดและก็ไฟแนนซ์รองรับนะครับ ท่านใดชอบใจอยากจัดไฟแนนซ์ต้องบอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเพื่อนๆนะครับอือฮึ สวยงามที่แบบนี้ผมมองว่าอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับ ชอบใจทักทายกันเข้ามานะฮะฟรีดาวน์คันนี้ครับอือฮะ โอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ขั้นต่อไปวันนี้สวัสดีครับ